สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะลุงชิน
รายการ
สยามปันสุขหัวใจพร้อมให้และแบ่งปันและไม่ลืม
รู้รักสามัคคี
ลุงชิน
จ๋า
มาเล่นไทยปัญหากันดีกว่า
อะไรเอ่ยเหรอ
เออ
สบายมากครับท่านผู้ชมนี่แชมป์แชมป์แชมป์อะไรเอ่ยเลย
คำถามไม่ยากหรอกลุงชิน
ถามมาเลยถามมาเลย
สี่ตีนเดินมาหลังคามุงกระเบื้อง
เต่า
เฮ้ยลุงชินเก่งอ่ะเดี๋ยวเอายากกว่านั้นหน่อยดีกว่าลุงชิน
เอายากกว่านี้
อะไรเอ่ยต้นเจ้าแขนใบเล่นเซี่ยว
ต้นแขนใบเล่นเซี่ยว
ยากไหม
หมูมาก
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่ตะไคร้ก็ต้นอ้อย
เอ้ยลุงชินลุงชินทายนุชบ้างดิ
ได้เลย
อ่ะ
เดี๋ยวเอาเป็นปัญหาธรรมะเลย
โหลุงชิน
ทำไมปัญหาธรรมะทำไม
ตอบไม่ได้
เหรอ
ลุงชินโหที่นุชไทยอ่ะถามง่ายๆลุงชินถามปัญหาธรรมะนุชเลยเหรอ
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดเป็นปัญหาธรรมะจะไปถามใครดีอะ
นุชว่านะถามหลวงพ่อลงกฎดีกว่า
เออไปถามพระราชวิสุทธิประชานาถหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุดีกว่าเพราะเป็นปัญหาธรรมะ
ใช่ลุงชิน
งั้นพี่นุชรบกวนนะพาไปวัดพระบาทน้ำพุอีกครั้งได้ไหม
ได้ลุงชินเดี๋ยวนุชพาไปแล้วลุงชินเป็นคนถามนะเออแต่ว่าลุงชิน
ฮะ
เอาไอ้สามตัวนั้นไปคืนยังเนี่ย
สามตัว
เออ
เฮ้ยไม่ได้เอามาลิงใช่ไหมที่วันนั้นไปอ่ะ
ใช่ลุงชินเห็นซื้อกล้วยให้มันกินทุกวันเลย
ไม่ได้เอามาเลยไม่ได้เอามาเลยพอมันขึ้นรถปุ๊บนะลุงชินก็ให้มันลงไปเรียบร้อยแล้วบอกมันมันก็ลงไปเลย
แน่นะ
แน่
เอาคืนแล้วนะ
ได้แล้ว
ไม่ใช่โดนทวงอีกอ่ะ
อ่าไม่โดนทวง
สามตัวนั้นนะนะ
อ่า
ไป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 ลุงชินไปถามคำถามหลวงพ่อกันดีกว่า
แต่เดี๋ยวก่อนไปแวะซื้อกล้วยสองหวีได้ไหม
นั่นไงว่าแล้ว
ทำไม
คืนแน่หรือยัง
คืนแล้วแต่กล้วยเอาไปกินเอง
แน่นะ
ได้ระหว่างทางระหว่างทางไม่มีลิงไม่ได้เอามาไม่ได้เอาลิงวัดพระบาทน้ำพุมา
ลุงชินเป็นคนรักสัตว์ค่ะ
ไม่ได้เอามาแต่ไม่ได้เอามาจริงครับเดี๋ยวไปวัดพระบาทน้ำพุนะครับแวะซื้อกล้วยนิดเดียว
แน่นะ
แน่
เออไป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 
ขอเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชน เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราหนีไม่พ้นเรื่องการ ถูกตำหนิติเตียนถูกติฉินนินทา เพราะนี่คือสภาวะความเป็นจริงของโลกที่เรา เรียกกันว่าโลกธรรม บางคนอาจจะโดนบ่อยๆหรือบางคนก็อาจจะโดนทุกวัน ซึ่งเมื่อเราถูกตำหนิ มันก็ต้องมีเหตุที่มาของการถูกตำหนิแน่นอน บางครั้งเราอาจจะทำผิด ทำพลาด หรือทำไม่ดีไม่ถูกต้อง เราก็ต้องถูกตำหนิเป็นธรรมดา ส่วนแรกอาตมาภาพขอแนะนำว่าเราจะต้องยอมรับ แต่บางครั้งไอ้สิ่งที่เราทำผิดพลาดไปเนี่ยเราอาจจะไม่เจตนาไม่ได้ตั้งใจนะ แต่มันพลาดไปแล้วถูกตำหนิ เมื่อเราถูกตำหนิแล้ว ก็อยู่ที่ตัวเราเองว่า เราจะ มีท่าทีอย่างไรต่อการถูกตำหนิ บางคนบางคนตำหนิก็ไม่พอใจ บางทีก็โกรธเขา บางทีก็กลายเป็นอคติไป ผลเสียที่เกิดขึ้น ก็จะตามมา งานก็จะเสียอารมณ์ก็จะเสีย และบางทีก็อาจจะเสียอนาคตด้วย มีบางมุมที่อาตมาภาพขอแนะนำว่า จะเป็นประโยชน์เมื่อเราถูกตำหนิ ไม่ว่า เราจะถูกจะผิดก็ตาม เราต้องพร้อมต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับการถูกตำหนิ จากคนอื่น ก็ให้มองว่าการถูกตำหนินั้นเป็นเรื่องดีนะ ถ้ามันเป็นจริง เราทำผิดพลาดไปตามที่เขาตำหนิเรา ก็ ถือว่าเขาได้ ให้คำแนะนำกับเราด้วย เราจะได้ปรับปรุงแก้ไขเราจะได้เห็นความจริงว่า ไอ้ที่เราผิดไปพลาดไปนั้นคือตรงจุดไหน เรื่องอะไร เมื่อเรายอมรับ การตำหนิติเตียนของคนอื่นด้วยท่าที ที่ เป็นมิตรท่าทีที่กล้าหาญอันนั้นคือ สิ่งที่ดีสำหรับชีวิตเราเอง แต่สำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อเขาตำหนิเราแล้วก็ขอให้เราพิจารณา เพื่อที่จะแก้ไขข้อบกพร่องตัวเอง แต่บางคนก็อาจจะ มีข้อขัดแย้งว่าเราไม่ผิดมาตำหนิเราทำไม และจริงๆเราอาจจะไม่ผิดนะ แต่เราไม่จำเป็นนะที่จะต้องโกรธหรือต้องแก้ตัวในวันนี้ จึงต้องให้เวลา ผ่านไปพ้นไป ให้เหตุผลปรากฏตัว ความเข้าใจนะของผู้ที่ตำหนิเราก็จะมีมากขึ้น แล้ววันหนึ่งเราก็จะพูดคุยกันเรื่องนี้ได้โดยไม่ยากเลย หรือบางครั้ง คนที่ตำหนิเราก็อาจจะมาขอโทษเราที่เข้าใจผิดไป ซึ่งในหลักอันนี้เนี่ย ก็มีสองเรื่องที่เป็นธรรมะ ที่ควรนำไปใช้เรื่องแรกก็คือ การให้อภัย เพราะเขาไม่รู้ความจริง เราก็ยังไม่ต้องไปแก้ตัว สองก็คือมีขันติคือความอดทนอดกลั้น ไม่โต้ตอบนะ การที่เราไม่โต้ตอบ มันก็จะทำให้ ทุกอย่างดีขึ้น แต่ถ้าเราโต้ตอบ สิ่งที่ตามมาก็คือความรุนแรง ยิ่งถ้าเราไม่ผิดนะเราก็จะ ใช้ภาษาชาวบ้านก็คือจะสู้หัวชนฝาอันนั้นก็ไม่มีประโยชน์ ยิ่งจะทำให้ทั้งสองฝ่าย สูญเสีย โดยเฉพาะในเรื่องของมิตรภาพในเรื่องของ ความรักเนี่ยนะ มันก็อาจจะพังทลายลง เพราะการที่ เราขาดความอดทนไป ถ้าเราอดทนได้ให้อภัยได้ แน่นอนเรื่องจะดีขึ้นและจะจบโดยเร็วและจบ อย่างสวยงาม สำหรับอัตภาพเองเวลาถูกใครตำหนิหรือ พูดอะไรในประมาณตำหนิเนี่ยนะ อัตภาพก็ ไม่ได้ใช้ความอดทน แต่กลับ รู้สึกยินดีนะถ้าหากว่าเขา บอกกล่าวเรื่องที่เราบกพร่องผิดพลาด ก็เหมือนคนที่ ชี้ขุมทรัพย์ให้เรา อะไรที่เราผิดพลาดบกพร่องเราจะได้รู้และแก้ไขปรับปรุงตัวเอง และเป็นหลักสำคัญที่อาตภาพใช้อยู่ทุกๆวัน เราบกพร่องอะไรพยายามแก้ไขแก้ไขเพราะ อาตภาพเองก็ปักธงไว้ว่า ต้องพยายามให้ตัวเองนั้น ดีที่สุด อยากเป็นคนดีที่สุด อยากเป็นพระที่ดีที่สุดเป็นยังไง ซึ่งคนจะดีที่สุดนั้นก็คือต้อง รับคำตำหนิติเตียนของคนอื่นได้ แต่ที่สำคัญสุดๆเลยก็คือต้องตำหนิตัวเองได้ญาติโยม ถ้าเราตำหนิตัวเองได้นั่นเป็น ยอดคนแน่นอน พระองค์ท่านสอนนะให้เรา เตือนตัวเองได้ตัวเองก็หมายถึงตำหนิตัวเองได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่อง ที่ว่าคนตำหนิเราควรทำอย่างไร เอาว่าเก่งสุดเลยนะก็คือ ใครตำหนิเราเราก็ ยอมรับด้วยความ อ่อนน้อมถ่อมตน พิจารณาข้อตำหนิของเขาขอบคุณเขา แต่เขาไม่ตำหนิเรา มองในมุมหนึ่ง ก็เหมือนเขากำลัง ทำร้ายเรา ถ้าเขาไม่ตำหนิเรา โดยเขาคิดว่าปล่อยให้เราทำผิดไปเรื่อยๆ แล้วสักวันหนึ่งผลแห่งความผิดนั้นก็จะ สะท้อนกลับมาหาเรา อย่างรุนแรง อันนี้ก็ ไม่ใช่ลักษณะของ มิตรหรือกัลยาณมิตรที่ดี เพราะจงมองว่าคนที่ตำหนิเราเป็นมิตรเป็นกัลยาณมิตร และเอาข้อตำหนินั้น มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของเราเอง สุดท้ายอย่าลืม กล่าวคำ ขอบคุณเขาอย่างจริงใจที่ เขาตำหนิเรา การตำหนิติเตียนเราก็เสมือน ให้ข้อแนะนำที่ดีกับชีวิตของเรา เรายอมรับปรับปรุงแก้ไข ชีวิตเรา ดีขึ้นได้แน่นอนขอเจริญพร
พี่ครับหลวงพ่อท่านเจ้าคุณอลงกตอ่ะท่านบอกว่าเวลาใครมานินทาเราหรือตำหนิเราอย่างเงี้ย
อ่า
ท่านบอกให้ขอบคุณเขาเพราะนั่นน่ะเขากำลังจะเตะเพื่อก่อเราพี่ว่า
ใช่
หลักธรรมที่ท่านพูดอย่างเงี้ย พี่ทำได้ไหม
ทำได้
ได้ค่ะ
เอ้าทำไมพี่รับปากง่ายจังเลยได้เลยเหรอ
มันไม่ได้ยากเลยค่ะ
ไม่ได้ยากค่ะแค่แค่เราแก้ไขข้อบกพร่องที่เขาบอกเรา
ใช่
อ่า
เออเขาติเพื่อให้เราก่อขึ้นมาให้มันดีขึ้น
เออเพราะ ใช่ใช่เพราะเราตัวเราเองไม่มีกระจกที่ส่อง
เออใช่
นะเราเราเราต้องหาคนที่เขาส่องดูเราที่เราผิด
โอ้พี่ทิพวรรณว่าอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช
ใช่
่
เขาเหมือนกระจก
เขาเหมือนกระจก
กระจก
ที่มาสะท้อน
ที่ส่องส่องเรา
ใช่ส่องเรา ให้เรารู้ตัวจริง
เนี่ยคบคนนี้ได้เพราะว่าเขาเป็นคนที่จริงใจ
เหรอพี่
ค่ะ จริงใจคือเขาบอกตรงๆเลยว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรบ้าง
ทำผิดก็ว่าเลย
ว่าเลยแล้วเราไม่เคยว่า
ตำหนิบ่อยเลยเหรอเวลาผิดตำหนิเลย
ใช่ว่าเลยค่ะแล้ว
ใช่
ว่าแรงๆเหรอ
จริงไม่แรงเขาพูดพูดดีค่ะแต่
ใช่ค่ะ
เอาเช่นเช่นเช่นยกตัวอย่างที่พี่เช่นยกตัวอย่างพี่ทิพวรรณ
เราก็แก้ไข เช่นเป็นคนนอนกลน
ฮะ
กลดังมาก
พี่เหรออย่างนั้นก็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 บอกเหรอ
ใช่ เขาก็บอกเลยเราก็รีบไปรักษาเพราะว่าอันนั้นคือข้อที่
ไม่ถูกต้อง คือเขาจะถึงชีวิต
นอนคนเดียวเข้าใจไหมฮะนอนคนเดียว
อื้อฮือ
อ๋อ
ต้องไปเข้าโรงพยาบาลทันทีเพื่อตรวจสอบร่างกายเราว่ามีข้อบกพร่อง
อ๋อใช่เพราะว่ามันเป็นอันตรายเหมือนกัน
อ่าเหมือน
อันตรายเผลอ ๆ หยุดหายใจไปเลย
เหมือน ค่ะก็เลยไปรักษา
ก็ต้องบอกเขา
อันนั้นเรียกว่าติเพื่อก่อแล้วอย่างคนเนี่ยสมมติพี่ลูกน้องก็ดีเพื่อนร่วมงานก็ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือเพื่อนบ้านก็ดีอยู่ๆเขาบอกแหมพี่ทิพวรรณอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้พี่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 ทำใจได้ไหม
ก่อให้ก่อน ค่ะ อ่า
ได
ได้แต่เราต้องเลือกข้อที่เราคิดว่า
้ เออ เรา
มันมันถูกต้องไง
อ๋อ
เออถูกต้อง
ที่เขาว่าเราผิดจริงนะ
เออจริงหรือเปล่า
เราผิดจริง
อ๋อ
เราก็ปรับปรุงตัว
ใช่แต่บางครั้ง
แสดงว่าที่หลวงพ่ออลงกตท่านบอกว่าให้เราขอบคุณคนที่
ใช
ขอบคุณ ใช
เขา
่
่
ตำหนิเรา
ค่
ใช
นินทาเรา
ะใช่
่
เนี่ยพี่ทำได้จริงๆอะสิ
ใช่
ทำได
เนี่ย
ได้ได้ลูกน้องมีเยอะมาก
้ เป็น เป็นคำสั่งสอนที่ถูกต้อง
แล้วนำคำท่านไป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 ปฏิบัติ
ใช่
เช่นมีลูกน้องเยอะเราก็ต้องเลือกว่าเออคนนี้มันพูด เพื่อเพื่อเราหมายถึงเออเพื่อสร้าง
เพื่อสร้าง สร้างเราให้เราปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น
ใช่
อ่า ให้ถูกใจเขา <laughs>
ถามจริงพี่พี่เกิดมาพี่ไม่เคยทะเลาะกับใครเลยสิเนี่ย
สองคนนี้ไม่
ไม่รู้ทะเลาะทำไม
นอกจากเขามาทะเลาะกับเรา เออสองคนนี้ไม่เป็นหัวหน้าด้วยกันทั้งคู่เลยแล้วก็
ไม่รู้จะทะเลาะทำไมค่ะ
เออ
เหมือนกันหลายๆสิ่งที่เหมือนกันพูดตรงพูดดัง
พูดดังพูดตรง
พูดแต่จริงใจค่ะจริงใจ
พูดตรงพูดดังจริงใจ
นะ
เนี่ยแหละ
แล้วแล้วพี่เอาถามนอกเรื่องนิดนึง ที่มาทำบุญกันใส่ชุดขาวอย่างเงี้ยถามจริงๆพี่ต้องการอะไรเนี่ย
อยู่กับตัวเอง
อ๋อ
เออ อยู่กับตัวเองค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้อยู่กับลูกน้อง
ฮะ
อยู่กับครอบครัว
ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กับตัวเองได้ทำบุญได้ เหมือนเหมือนแบบว่าเอาเอาใจออกมา เอาใจออกมารับในสิ่งใหม่ๆ
ครับ
ใช่ค่ะ
พี่ว่าสิ่งที่หลวงพ่อสอนอย่างเงี้ยพี่ทำได้ไหม
ได้ค่ะ ทำได้ค่ะ
ทำได้เหรอ
ทำได้ค่ะ
เอาเหตุผลทำไมเราต้องทำอย่างที่หลวงพ่อสอนล่ะพี่
ก็เรา คือเรามีบุญอยู่ในตัวเองค่ะ แล้วก็แบบว่าเราอโหสิทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ไม่ ไม่ยึดมั่นอะไร แล้วก็ไม่โกรธไม่อะไรค่ะ แผ่เมตตาให้ค่ะ
พี่นอกจากไม่โกรธ
ค่ะ
ทำตามที่หลวงพ่อบอกด้วยขันติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังแผ่เมตตาให้อีกเหรอพี่แผ่เมตตาเนี่ยมันก็คือการ
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วคน คนที่เขาโกรธเราเขาเกลียดเราเนี่ยนะ
ให้บุญเขาสิ
เขาก็จะกลับมาดีเรา มาเคารพนับถือเรา
ทำไมอ่ะทำไมเขาจะกลับมาดีเราเรื่องอะไรก็เรา
อาเพราะเราเป็นคนดีไง เรามีธรรมะอยู่ในตัวเองค่ะเขา
เขาว่าเรานะพี่นะ
เขาต้องเขาต้องแพ้ภัยค่ะ เขาว่าเราให้เขาว่าไปค่ะ เรา เราทำแต่ความดี เขาก็ต้องยอมแพ้เราไปเอง พ่ายแพ้ต่อเราเอง
เขาเขาว่าครั้งหนึ่งเราก็ให้อภัยเขาว่าสองครั้งเราก็ให้อภัยแล้วถ้าเขาว่าสามสี่ครั้งให้อภัยไหมพี่
ให้อภัย ให้อภัย ให้ เพราะว่าเขา ห ให้อภัยค่ะ เพราะว่าเขานี่แบบว่า บุญเขาไม่เสมอเราไงคะ บุญเขาน้อยกว่าเรา
มันยังไงพี่บุญไม่เสมอ
เขาทำบุญมาน้อยกว่าเรา คือว่า
อ๋อพี่วรรณาว่าอย่างนั้น
เราทำบุญไว้เยอะมากค่ะ
ในเมื่อเรามีบุญมาก
เรามีบุญมากกว่าเขาไงคะ
เราก็ต้องเมตตาเขา
เราต้องเมตตาเขา
มีขันติอดทนที่จะให้เขามาเป็นคนดีเหมือนเรา
ใช่ค่ะ
พี่วรรณาเอาอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โหพี่แล้วถ้าเกิดว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาก็ไม่เลิกตำหนิเราสักทีหนึ่งนะเมตตาก็แผ่ให้แล้วพี่พี่ท้อไหม
ใช่ค่ะ ไม่ท้อค่ะ
ไม่ท้อ
ค่ะ
โอ้โหพี่ทำไม
ไม่ท้อเลย
ทำไมพี่ถึงทำอย่างนี้ได้เป็นเพราะว่าพี่สวดมนต์บ่อยหรือมาวัดบ่อยหรืออะไรครับ
ค่ะ สวดมนต์บ่อยค่ะ สวดมนต์
เออ
แล้วก็พี่จะสวดมนต์อะไรอะ คาถาของหลวงปู่มั่นน่ะค่ะ
ครับครับ
คาถาชนะมารน่ะค่ะ
เออเหรอครับอ๋อ
แล้วเราก็เลยไม่โกรธ ไม่เกลียดไม่
อย่างนี้เขาเรียกว่าพี่มีขันติมีความอดทนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะโอ้โห
มีเยอะมากค่ะ
ที่หลวงพ่ออลงกตอ่ะท่านสอนว่าเวลาใครมาตำหนิหรือวีคันวนินทาเนี่ยท่านบอกว่าอย่าไปโกรธเขาให้เรามีขันติ
จ้ะ ใช่ค่ะถูกต้องได้ค่ะได้ได้เสมอ
พี่ทำได้ไหม อุ้ยพี่หลวงพ่อสอนพี่ทำได้ได้ไงอ่ะอย่างเงี้ยมันยากนะ
โอ้ทำได้อยู่แล้วโอ้โห ละทำได้อยู่แล้ว
เขาเขาว่าเราเราต้องอดทนอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมเขามาว่าเราเราไม่โกรธเขาอะ
คน ก็เรามีขันติอะค่ะ
นั่นน่ะสิแล้วทำไมเราต้องไม่โกรธอะพี่
มี ก็มันไม่ไม่มีความรู้สึกโกรธนะคะแล้วแต่ว่าแล้วแต่เขาจะว่าก็ช่างเขา
เหรอ อ๋อพอเราเอานำหลักขันติไปเราก็เลยไม่โกรธ
ค่ะ คือ ไม่ถือสาค่ะยิ้มอย่างเดียวค่ะใครว่าอะไรยิ้มอย่างเดียว
<laughs> ยิ้มอย่างเดียวเลย
ค่ะ
เออ
ถ้าหากว่าเราจมอยู่กับความผิดพลาด ไม่สามารถที่จะ ลุกขึ้นมายืนได้ ไม่สามารถที่จะก้าวเดินต่อไปได้ สิ่งที่เสียหายมากที่สุดก็คือ โอกาสญาติโยม เราเป็นมนุษย์เกิดมานี่ถือว่ามีบุญ ถึงได้เกิดเป็นมนุษย์ แต่ถ้าหากว่าเราจะให้ความคิดของเรา ที่มันผิดพลาด แล้วทำให้ไม่อยากจะเริ่มต้นอะไรเพราะบางคน พอผิดพลาดแล้วก็ไปทางผิดเลย ยกตัวอย่างเช่นพอผิดพลาด ในเรื่องของ ความรักเนี่ยบางคนก็ ที่เราเรียกกันว่าอกหักกินเหล้าเมายาจนกระทั่งกลายเป็นคนติดเหล้าติดยาไป อย่างนี้ก็เรียกว่า ไม่ใช่การเริ่มต้นที่ดี สุดท้ายชีวิตก็จะ ไปสู่ อบายภูมิ มีความทุกข์มากขึ้นมากขึ้น สุดท้ายอาตมาภาพก็ขอแนะนำจะเริ่มต้นใหม่อย่างไรดีกับความผิดพลาดทั้งหลาย อันแรก ก็คือมองความผิดพลาดเหล่านั้นอย่างกล้าหาญ ยอมรับความจริง ยอมรับความจริงว่าไอ้ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นแล้ว และความผิดพลาดมันเกิดจากอะไรมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน อาจจะเป็นความประมาทหรือความรู้เท่าไม่ถึงการอะไรก็แล้วแต่ แต่เมื่อมันเกิดแล้ว เราก็จะต้องปล่อยวางมันเพื่อให้เราก้าวเดินต่อไป ถ้าเราปล่อยวางไม่เป็นเราก็จะก้าวเดินไม่ได้ ก้าวเดินต่อไปไม่ได้ การที่จะให้โอกาสตัวเองก็คือต้องปล่อยวางกับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ เมื่อเราปล่อยวางได้แล้ว สองก็คือให้กำลังใจตนเอง ศรัทธาเชื่อมั่นตัวเอง ว่าเราทำได้ เราเริ่มต้นใหม่ได้ กำลังใจสำคัญ ยิ่งถ้าหากว่าเราเป็นคนที่ โดดเดี่ยวนะไม่มีเพื่อนไม่มี ครอบครัวหรือไม่มีใครเลยอันนี้ยิ่งหนัก เรายิ่งต้องมีความเชื่อมั่นตัวเอง แต่ ศรัทธาตัวเองเชื่อมั่นตัวเองให้มาก ให้กำลังใจตัวเอง นะมุ่งมั่น หันหน้าไปให้ถูกทิศถูกทาง ก้าวเดินต่อไปด้วยกำลังใจ และความเชื่อมั่นในตัวของตัวเอง อาตภาพเองคิดอย่างนี้เสมอ ทุกคนผิดพลาดได้ แต่เมื่อผิดพลาดไปแล้ว จงให้โอกาส และให้กำลังใจตัวเอง ให้อภัยตัวเองได้ ให้โอกาสตัวเองได้ ให้กำลังใจตัวเองได้ นั่นคือ การเริ่มต้นที่ ถูกต้อง เรากำลังจะก้าวเดินไปสู่ ความเจริญความสุขและความสำเร็จในชีวิต ถ้าเราคิดเป็น ผิดพลาดแล้วให้อภัยตัวเอง ให้โอกาสตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองเป็น เป้าหมายหรือความปรารถนาที่ได้ตั้งเอาไว้ ก็มีโอกาส ที่จะเป็นไปได้ ขอเจริญพร
ท่านผู้ชมครับ ปัญหาทางธรรมะทุกคำถามนั้นมีคำตอบครับ
สาธุ สาธุ สาธุ
ถ้าเราติดขัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิบัติธรรมก็ดีการนั่งสมาธิก็ดีธรรมะของผู้ครองเรือนก็ดี
ค่ะ
ไปปรึกษาหลวงพ่อหลวงพี่ท่านอาจารย์ที่วัดได้เลยท่านสามารถชี้แนวทาง ทางสว่างให้กับพวกเราได้จริงๆครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ ลุงชิน แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่นุชอยากจะฝากไว้
จ๋า ฮะ อ่าฝากอะไร
ลุงชินเอาลิงไปเลี้ยงไม่ได้นะที่บ้านน่ะ
โอ้ใช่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 นะรู้แล้วรู้แล้วลิงเป็นสัตว์สงวน
เออ อืม
ลิงเป็นสัตว์ป่าลิงเป็นสัตว์คุ้มครองเขาต้องอยู่ในป่าเขาต้องอยู่ในวนอุทยาน
ใช่ ใช่ ในที่ที่ของเขา
ไปอยู่ที่บ้านเราไม่ได้
ไม่ได้ลุงชิน
นอกจากว่าจะทำให้เขาเนี่ยนะครับล้มตายล้มเจ็บภาคพ่อภาคแม่แล้วก็ยังผิดกฎหมายด้วย
ใช่ แต่ลุงชิน
ถูกจับถูกจับ
ถูกจับ
เออ
ลุงชินอย่าทำ
ไม่ทำไม่ทำอีกแล้วครับไม่ทำอีกแล้ว
แล้วแล้ววันนั้นลุงชินซื้อกล้วยทำไมอีก
ซื้อไปกินเองโอ้โห
เครือนึงอะนะ
อ้าวกินจุกินจุไม่ เอาไปแจกลิงในป่าไปแจกลิงในป่า
อ๋อ เอาไปแจก
ที่ภูเขาที่วัดพระบาทน้ำพุ
อ๋อ เอาไปแจก ไม่ได้กินเองแล้วนะเออนี่เห็นไหมลุงชิน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปแจกลิงไปแจกลิงท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้รายการสยามปันสุขได้นำสาระดีๆมานำเสนอในรายการพอสมควรแก่เวลาแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ผมลุงชินสุดหล่อ
และพี่นุชสุดสวย
<laughs> ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสด
สวัสดีค่ะ
ีครับ